ครับ เรียนท่านผู้บริหารผู้เข้าร่วมสัมมนาที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณที่ให้เกียรติผมมาบรรยาย ซึ่งผม เข้าไปเกี่ยวข้อง ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของ เออการทำงาน ของมนุษย์ <laughs> ขององค์กร ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็จะทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า ข้อมูลข่าวสารความรู้นั้นสามารถเคลื่อนย้ายจากซีกโลกหนึ่งไปยังอีกซีกโลกหนึ่งในเสี้ยววินาทีด้วยปริมาณมหาศาล มีการประกาศแล้วว่าจะมีการ commercialize ระบบ ห้าจี ในปี สองพันสิบแปด เพิ่มไปถึง หนึ่งร้อย เท่าตัวจากวันนี้ ซึ่งใน ทฤษฎีแล้วนะครับ ความเร็วต่ำสุดในการส่งข้อมูลข่าวสารนั้นอยู่ที่ระดับ หนึ่ง กิกะบิตต่อวินาที ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญในวันนี้ว่า องค์กรในอดีต สิบ ปีที่ผ่านมานั้นได้หายไปประมาณครึ่งหนึ่งใน Fortune ห้าร้อย ก็คือองค์กรถูก merge ถูกซื้อและล้มไปยกตัวอย่างเช่นบริษัท Borders ซึ่งเป็นร้านหนังสือในประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้ปิดตัวไป และมีหนังสือหลักๆหลายเล่มในสหรัฐอเมริกาและในยุโรปได้ปิดตัวไปเกือบครึ่งหนึ่งของในตลาดทั้งหมด และคาดว่าประเทศไทยก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์ ซึ่งผมเองได้เฝ้าติดตามและก็คาดว่าจะมีปรากฏการณ์แลนด์สไลด์ภายใน สอง ปีที่จะถึง ซึ่งก็จะทำให้ร้านหนังสือต่างๆหายไปจากท้องถนน และในห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็จะเกิดบริษัทเล็กๆ เป็นสตาร์ทอัพที่สามารถ broadcast แบบ live real time ได้ ตั้งแต่ผมเป็นนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่หนึ่งชั้นปีที่สองผมก็อ่านหนังสือพวก The Third Wave เขาก็มีการพยากรณ์ในอนาคตว่ามันจะเกิดการ broadcast แบบ real time บุคคลคนเดียวสามารถติดต่อกับคนได้เป็นพันๆหมื่นๆแสนๆคน สามารถ broadcast ตัวเองทำให้เกิด celebrity ได้โดยไม่ต้องไปอาศัยช่องทีวี หนังสือพวกนี้ก็จะพยากรณ์โดยที่ไม่ใช่เขียนแบบจินตนาการ เนื่องจากเขาไปสัมภาษณ์นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ นักสื่อสารโทรคมนาคมวิศวกรรมทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญญาประดิษฐ์ artificial intelligence หรือ search engine โดย เราก็ได้เห็นแล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในทุกขณะ ซึ่งในอนาคต search engine จะชาญฉลาดมาก จนทำให้ครูกับนักเรียน challenge กันเหมือนในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ครูอายุ ห้าสิบ ไปสอนนักเรียนอายุ ยี่สิบ สิบแปด สิบเก้า ไม่ค่อยจะได้แล้ว นะครับ ก็เกิดปัญหาที่นักเรียนมา challenge กับครู นะครับว่าสิ่งที่ครูพูดรู้มาหมดแล้ว สามารถกดได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส แล้วจะเอามาพูดซ้ำซากกันทำไมในห้องเรียนนี้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เกิดการ disrupt ในวงการ education วงการการศึกษา ซึ่งกำลังเกิดขึ้นแล้วในยุโรปหลายประเทศ ซึ่งทำให้เกิดการเรียนที่เปลี่ยนแปลงไป หนังสือเหล่านี้ก็ได้พยากรณ์อะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งที่อ่านมาแล้วสิ่งที่พยากรณ์นั้นเกิดขึ้นมาเกือบทั้งหมด และเกิดขึ้นเร็วกว่าที่กำหนดเอาไว้ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนที่โซเชียลมีเดียมี Impact กับการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นการหาเสียง ไม่ว่าจะเป็นการบริหารในระดับประเทศก็เกิดขึ้น การไล่ประธานาธิบดีในประเทศเกาหลีใต้ การไล่นายกรัฐมนตรีในประเทศมาเลเซีย ซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่หนังสือเหล่านั้นได้เขียนไว้หมดตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว ว่าจะมีการประท้วงผ่านโซเชียลมีเดีย ซึ่งก็เกิดขึ้นจริง แล้วก็เกิดการ disrupt ในเรื่องของการเลือกประธานาธิบดีในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งไม่ควรจะ disrupt แต่มันเป็นความจริงที่ถูกไม่ไม่ถูกเปิดเผยในสาธารณะ จึงทำให้มีการเข้าใจไปว่าประธานาธิบดีเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจะถูกเลือกอย่างชัดเจน ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ได้ใช้ทีมเล็กๆนะครับ เป็นทีมที่เป็นใน Data Analytics นะครับ เป็นชื่อบริษัทที่ไม่เคยมีคนรู้จัก แต่ประกอบไปด้วยนักวิทยาศาสตร์และนักคณิตศาสตร์ กลุ่มเล็กๆ เป็นคนหนุ่มสาว บริษัท Strategic Communication ซึ่งรับงานที่ ยู เค Brexit ด้วยนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับประเทศและระดับโลกก็ว่าได้ ซึ่งทีมเหล่านี้ก็ใช้งานการวิจัยที่เป็นความจริงที่ไม่ได้มีการตกแต่งคล้ายๆที่เราเรียนปริญญาโทปริญญาเอก <laughs> นะครับ ก็ไม่ใช่ไปแจกแถวๆข้างๆบ้านอย่างเดียว แต่เขาลงพื้นที่จริง และสอบถามเชิงลึกว่าคุณเลือกใคร ตอบคลินตัน ถามใหม่คุณเลือกใคร ตอบเบาๆคลินตัน ถามครั้งที่สามคุณเลือกใคร เออทรัมป์ <laughs> ยิ่งถามหนักก็ยิ่งรู้ว่าสิ่งที่พูดในครั้งแรกไม่ใช่สิ่งเป็นความจริง จึงทำให้วิธีการทำวิจัยเชิงลึกเกิดขึ้น จนทำให้ทีมรู้ว่าหากการเลือกนั้นห่างกันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็น error ในสถิติอยู่แล้ว ก็อาจจะมีการพลิกกลับสถานการณ์มาชนะได้ เพราะเนื่องจากหลักสถิตินั้นอาจจะมีความ error ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีความเป็นไปได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ในโลกก็เกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดโดยที่พวกเราก็เข้าใจอยู่แล้ว แต่การเปลี่ยนแปลงกลับกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นอัตราเร่งอย่างรวดเร็วที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมานะครับ คอมพิวเตอร์มาพิมพ์ดีดไป โนเกียมา สองจี Motorola หนึ่งจี ไป โนเกียส่ง เอส เอ็ม เอส มาเพจเจอร์ก็ปิดบริษัท โนเกียติดกล้อง แต่โกดักก็รู้อยู่ว่ากล้องดิจิตอลจะมาทำลายฟิล์ม โกดักจึงแอบทำกล้องดิจิตอลอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความกลัวที่จะเอากล้องดิจิตอลออกมาทำลายล้างฟิล์มตัวเอง จึงทำให้โนเกีย ที่ติดกล้องดิจิตอลจัดการกับโกดักซะก่อน สี่จี Apple Samsung มาทำให้โนเกียไม่สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้ทัน เนื่องจาก โอ เอส ของโนเกียนั้นมีความที่แข็งในการใช้งานมาก และโนเกียพุ่งประเด็นไปที่ประสิทธิภาพในการใช้งานของ โอ เอส เป็นหลัก โดยไม่สนใจในเรื่องการใช้งานที่ง่าย ไม่เหมือนกับ Apple ได้ได้ทำวิจัยแล้วพบว่าผู้ใช้ไม่ได้ใช้ฟังก์ชัน โอ เอส ทั้งหมด จะใช้ฟังก์ชันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผู้ใช้งานอยากใช้งานที่ง่ายที่สุด จึงสามารถ landslide mass market ได้ จนทำให้ Apple ถล่มโนเกียจนแทบจะปิดบริษัทไปเหลือเป็นบริษัทเล็กๆเท่านั้น Facebook Live เกิดขึ้นมาไม่กี่ปีทำให้บริษัท broadcast เก่าๆ เริ่มสั่นสะเทือน นะครับ revenue ที่เคยได้จากการ เก็บเงินค่าโฆษณากลับกลายเป็นกระจายไปสู่บริษัทที่ไม่เกี่ยวข้อง กับการ broadcast ผ่าน terrestrial มาก่อน ก็คือ YouTube Facebook ซึ่ง YouTube Facebook ไม่เคยจะมาซื้อคลื่นความถี่ที่กสทช เป็นแสนล้านเลย แม้แต่บาทเดียว แต่ YouTube Facebook ก็ได้ใช้คลื่นความถี่ที่บริษัทโทรคมนาคมซื้อมาจากกสทช สองจุดสาม แสนล้านบาท โดยที่ไม่ต้องลงทุนช่องทางนั้นแม้แต่บาทเดียว บล็อกเชนก็จะเป็นเทคโนโลยีต่อไป ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการ encryption เป็นการ coding ทำให้เกิดความมั่นใจระหว่างผู้ทำ transaction หรือทำธุรกรรมระหว่างกัน จนอาจจะ disrupt ผู้ตัวกลางทั้งหมด ในอนาคตอันใกล้ ซึ่งขณะนี้มีสัญญาณอย่างชัดเจนแล้วว่าบล็อกเชนจะมาเป็นแอปพลิเคชันในระบบการเงินการธนาคาร จนทำให้ regulator กสทช regulator อย่างแบงก์ชาติ regulator ใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับตัวกลางเกิดการสั่นสะเทือนจนไม่รู้ว่าจะปรับตัวไปทางไหนอย่างชัดเจน ดังนั้นเองจึงมีการคาดการณ์ว่าจะมีการ disrupt อย่าง หนัก ในอีกสองปีข้างหน้าในทุกอุตสาหกรรม ขีดความสามารถของมนุษย์ในการทำงานจึงเพิ่มสูงขึ้นเป็นทวีคูณ เนื่องจากความเร็วของ mobile broadband โซเชียลมีเดีย Search Engine ที่มีความสามารถและมีความชาญฉลาด เนื่องจาก ประดิษฐกรรมของโลกใหม่ก็คือ Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถเลียนแบบ พฤติกรรม ศึกษาพฤติกรรมที่มีความซ้ำซากทุกวันจนรู้ว่าจะเดาได้ว่า Input แล้วมี Output เท่ากับเท่าไหร่เป็นต้น นะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะคงไม่ลงลึกแต่ผมเพียงแต่อธิบายว่าทำไมเกิดการ disruption หรือการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลกมันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เทคโนโลยียกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับเหมือนไม้ขีด จุดไฟมันก็ดับถ้าไม่มีกระดาษมาใกล้ๆถูกไหมครับ น้ำมันกระป๋องหนึ่งมันอยู่ห่างๆจุดไฟยังไงมันก็ไม่ติด แต่ในวันนี้ทั้งไม้ขีดน้ำมันกระดาษมันมาอยู่ด้วยกัน ประสิทธิภาพในการทำงาน ทั้งราคาถูกลงมาอยู่ด้วยกัน และเป็น mass product มันจึงทำให้พลังอำนาจ ของประชาชนเกิดขึ้น ก็จึงการเกิดการโอนอำนาจรัฐสู่ประชาชน เพราะประชาชนมีอำนาจ เหมือนรัฐ สมัยก่อนเราอยากจะรู้ตำแหน่ง สายลับอยากจะรู้ตำแหน่ง ก็ต้องไปซื้อ จี พี เอส ยี่ห้อ Garmin แต่เดี๋ยวนี้เราอยากรู้ตำแหน่ง ทุกคนรู้ตำแหน่งได้ด้วยตัวเอง ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว จึงทำให้ปรากฏการณ์ในการใช้แอปพลิเคชันแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นการบอกตำแหน่ง การใช้ Google Traffic ที่สามารถตรวจสอบได้ว่าขณะนี้รถติดที่ไหน สามารถเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดได้ เอ๊ะ แล้วมันรู้ได้ยังไง ว่าประเทศไทยแท้ๆ ซึ่งประเทศไทยไม่เคยมีระบบ เรียลไทม์ที่จะตรวจสอบว่าเส้นทางไหนเป็นรถติดหรือรถไม่ติด ก็นี่ไงครับ ไอ้เจ้าหมอนี่ มันรู้ว่าเรากำลังวิ่งอยู่ มันก็เขียว พอเราจอดกันเป็นกลุ่มๆ มันก็แดง พอเราวิ่งกันเป็นกลุ่มๆ มันก็เขียว มันก็เลยเอาไปป้ายสีเอาไว้บนถนนบนทางด่วน เราจึงเห็น นะครับ ดังนั้นถามว่าประเทศไทยถูกมอนิเตอร์โดย บริษัทใดบ้าง เราก็คงไม่ต้อง ตอบ เพราะเรารู้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook ได้เก็บข้อมูลพฤติกรรมคนในทุกๆประเทศ และสามารถวาง Marketing Strategy ได้ เพื่อที่จะทำการค้าระหว่างประเทศ หรือขายข้อมูลพฤติกรรมให้กับบริษัทที่ปรึกษาได้ ดังนั้นพลังอำนาจของคนคนหนึ่งสามารถตอบคำถาม ได้เกือบทุกคำถามในโลก ถึงเรียกว่าเทคโนโลยีนั้นเป็นตัวคูณ เทคโนโลยีนั้นเป็นตัวคูณ พลังอำนาจของคน ครับ เดี๋ยวผมจะเอา PowerPoint อันนี้ซึ่งผมทำเพิ่งเสร็จเมื่อก่อนเข้าห้องประมาณ สิบห้า นาที นะครับบนรถ โพสต์โดยท่านไม่ต้อง copy จากที่นี่แค่ search ชื่อผม นะครับเศรษฐพงค์ มะลิสุวรรณ นะครับสไลด์ S L I D E ท่านจะได้สไลด์ผมมหาศาลในทุกๆที่ที่ผมไปพูดนะ ข้อคิดสำหรับผู้บริหารในยุคดิจิทัลผมสรุปด้วยตัวเองในรถและในร้านกาแฟเมื่อเช้าครับ หนึ่งองค์กรส่วนใหญ่ไม่ได้ตอบสนองต่อ digital disruption โดยทันทีแต่จะตอบสนองก็ต่อเมื่อมันได้ผ่านมาแล้วระยะหนึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะมนุษย์ไม่เชื่อการเปลี่ยนแปลง สองเหตุผลสำคัญที่องค์กรพึงพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ ยกตัวอย่างเช่นโกดักมีความสุขกับการขายฟิล์มโนเกียมีความสุขในการขายโทรศัพท์จึงอยู่นิ่งกับที่และไม่เชื่อว่าจะมีคนมาท้าทาย นะครับในที่สุด ก็จะล้มหายตายจากไปจากตลาดโดยมีคนใหม่มาแทนสามองค์กรที่ประสบความสำเร็จมักจะมีการใช้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านดิจิทัลและนักคิด แหมอันนี้เปิดทางให้ชีวิตผมรุ่งเรือง สี่องค์กรที่ประสบความสำเร็จและยังคงอยู่รอดต่อไปมักจะมีการให้บริการที่เลียนแบบคู่แข่งที่กำลังเข้ามาในตลาดความหมายคือ ลองหันไปดูข้างๆบริษัทที่ไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรามาก่อน เช่นบริษัทโทรศัพท์ไม่เกี่ยวข้องกับฟิล์มโกดักมาก่อนแต่ทำไมบริษัทนั้นจึงมา disrupt ให้ฟิล์ม ถูกทำลายล้างลง เพราะเนื่องจากมีเทคโนโลยีที่เป็น competency ที่เหมือน ที่เหมือนกันคือดิจิตอล สามารถมาแทนฟิล์มได้ ดังนั้นเองอะไรที่ดิจิตอลมาแทนสินค้าเราได้อันนั้นคือภัยคุกคาม องค์กรที่ประสบความสำเร็จนะครับจะต้องเลียนแบบคู่ต่อสู้ใหม่ อันนี้ให้ระวังให้ดีให้ได้ถ้าเลียนแบบไม่ได้และไม่ดีกว่า เตรียมเอาภายในสิบปีอย่างช้า ห้า ผู้ครอบครองตลาดในปัจจุบันจำเป็นต้องทบทวนรูปแบบธุรกิจอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่ารูปแบบธุรกิจของตัวเองไม่ล้าสมัยและทันสมัยไปอีกขั้นหนึ่ง กับคู่แข่งขัน หก ในขณะที่โลกยุคใหม่มีการขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้นทุกขณะคู่แข่งใหม่มักจะเกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมที่ใกล้เคียงกันที่จะเข้ามาท้าทายอำนาจเดิม นี่ผมก็พยายามเขียนให้มันกระชับ เจ็ด ในปัจจุบันจะไม่มีคำถามอีกต่อไปแล้วว่าเมื่อไหร่นะดิจิทัล จะมา เปลี่ยนภัยคุกคามขององค์กรของเราไม่ต้องถามแล้วครับมันมาแล้วครับ แต่คำถามที่จะเกิดขึ้นก็คือองค์กรจะรับมืออย่างไรกับการปฏิวัติดิจิทัลที่เกิดขึ้น มากกว่า digital native กับ digital immigrant นั่งอยู่ในนี้เต็มไปหมดครับ ผมเป็น digital immigrant เพราะผมเกิดมาไม่มีอินเทอร์เน็ตครับผมจำได้ว่าบ้านข้างๆผมมีโทรทัศน์ขาวดำผมวิ่งไปดูโทรทัศน์ขาวดำในวันนั้นผมเล่นลูกหินกับเพื่อน ผมเล่นบอลลูน จำได้ไหมฮะ จำได้ไหมครับ แต่เด็กในวันนี้ไม่ได้เล่นแบบนั้นครับ ผมอธิบายให้หลานผมฟังมันไม่เข้าใจเลยที่ผมพูด เพราะผมเป็น digital immigrant ครับ ผมเป็นผู้อพยพจากโลกที่เป็นกระดาษ เป็นอิฐเป็นปูน ผมอพยพไปอยู่กับพวกเขา ผมพยายามจะส่งอีเมล ผมพยายามจะเล่นอินเทอร์เน็ต ผมพยายามจะ search หาสิ่งที่ผมอยากรู้ แต่ digital native เขาเกิดมาเขาเห็น iPhone ครับ เขาจับ iPhone บางครั้งเราจะอัศจรรย์ใจว่าเขาเปิด YouTube ดูได้ด้วยตัวเอง ซึ่งมันเป็นการ์ตูนที่เขาอายุแค่ สามสี่ ขวบเขาเปิดได้ยังไง ผมพยายามคาดคั้นเขา เขาก็บอกตอบไม่ได้ มันเป็นของมันเอง นี่คือความแตกต่างของ digital native กับ digital immigrant ดังนั้นเองคนที่อายุน้อยกว่า สามสิบ หรือเอาผมให้ถึง สามสิบห้า เขาเป็น digital native ผมคือ digital immigrant ผมไม่สามารถคิดอะไรที่เป็นดิจิทัลได้โดยทันที เช่น ลูกศิษย์ผมอยู่หน้าห้อง ลูกศิษย์ผมนี่มีทั้ง digital native และ digital immigrant ซึ่งเราจะมี digital immigrant ที่พยายามจะเป็น digital native ให้ได้ แต่เขาก็ทำไม่ได้สักครั้งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีลูกศิษย์ที่เป็น digital native มาบอกผมบอกว่า อาจารย์อยากกินขนมถังแตกจังบอกเอ้าใครว่างไปซื้อเลย โอ้มันอยู่ศิริราชนะ อยู่หน้าธนาคาร เอส ซี บี ผมบอกใครว่างไป บอกอาจารย์ทำไมคิดอย่างนี้ล่ะ อาจารย์ประมูลขึ้นมาแท้ๆทำไมอาจารย์ไม่ให้หนูไปเคาะห้องไลน์พี่วินล่ะ แล้วถามว่าใครจะไปศิริราชได้บ้าง และหนูก็จะไปเข้าอินสตาแกรมที่หนูอยากกินน่ะขนมถังแตกมันโฆษณาเราเลยรู้ว่ามันอร่อย หรือเปล่าไม่รู้แหละ แต่มันน่ากิน หนูก็จะโทรศัพท์ไปสั่งรถเข็น ที่เป็นขนมถังแตกที่มีลูกสาวคนหนึ่งพยายามทำอินสตาแกรมเพื่อโฆษณาสินค้าให้พ่อแม่ และก็โอนเงินตามจำนวน แล้วก็บอกว่าโอนแล้ว พี่วินไปรับได้แล้ว เสร็จก็โอนเงินค่าวินมอเตอร์ไซค์ไปสามร้อยบาท ให้วินมอเตอร์ไซค์เป็นอันเสร็จธุรกรรม ผมต้องยืนหน้าชาไปสักพัก แล้วตอบว่าเยี่ยม นี่คือ digital native ที่สามารถทำงานให้เสร็จภายใน สิบ นาที แล้วนั่งรออยู่เฉยๆ นั่นเองคุณสมบัติที่สำคัญของบุคลากร ผมวงเล็บดาวเด่นนะครับ เพราะมันหายาก ผมคิดไม่ค่อยทันเพราะเวลาผมน้อยนะครับ แต่ก็พยายามจะคิดนะมันอาจจะ intercept กับของเก่าบ้างนะครับ ที่ต้องมีในยุคดิจิทัลที่องค์กรต้องแสวงหาครับหนึ่งมีความคิดสร้างสรรค์ที่โดดเด่นอันนี้สำคัญมาก เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังสองเป็นผู้มีความสามารถในการวิเคราะห์ คิด คิดสงสัย สรุปได้ สรุปประเด็นได้ ไม่ใช่ประชุมกันห้าชั่วโมงได้วาระเดียว นะครับซึ่งมักจะเกิดจากกับผู้บริหาร digital immigrant ทั้งนั้น มีความคล่องแคล่วสูงในการหาข้อมูลและใช้ข้อมูลจาก Search Engine และ Social Media ผมทำ PowerPoint อันนี้ไม่มีหนังสือสักเล่ม ผมใช้การทำงานบวกกับข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ล้วนๆ และเคลื่อนที่ตลอดเวลา ไม่เคยอยู่ออฟฟิศในการทำ PowerPoint อันนี้เลยแม้แต่นิดเดียว และลูกน้องผม ผมไม่แคร์ว่าเขาอยู่ที่ไหน แต่ผมรู้ว่าเมื่อผมส่งไป PowerPoint ต้องกลับมาให้ผมแก้ได้ทันที สี่ ยอมรับในความยืดหยุ่นที่ต้องทำงานในทุกที่ทุกเวลาเมื่อจำเป็น ห้า ศึกษาหาความรู้ใหม่ตลอดเวลาจากทุกแหล่ง หก มีขีดความสามารถในการใช้เครื่องมือดิจิทัลที่มีอยู่รอบตัว เจ็ด มีความรู้เชิงลึกอย่างมืออาชีพในศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งชัดเจน ผมไม่ได้หมายความว่า คุณจบ เอช อาร์ คุณมาทำงาน เอช อาร์ แต่คุณจบคณิตศาสตร์ คุณจบวิศวกรรม คุณอาจจะทำงาน เอช อาร์ ได้ดีกว่า เอช อาร์ ด้วยซ้ำผมไม่ได้จบนิเทศศาสตร์ แต่ผมเป็นนักเขียนที่นักนิเทศศาสตร์ที่เป็นบรรณาธิการหนังสือต้องมาขอเอาบทความผมไปลงก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นมันไม่มี เพราะเนื่องจากโลกในวันนี้วิทยาการทั้งหลายสามารถหาได้ ถ้าหากมีพื้นฐานความรู้ที่ลึกซึ้งในเรื่องความรู้ทางพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เหลืออย่างเดียวจินตนาการและความโดดเด่นในการสร้างสรรค์ ไอน์สไตน์ถึงพูดบ่อยๆว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ครับมีขีดความสามารถในการใช้เครื่องมือเมื่อกี้บอกแล้ว มีความรู้เชิงลึก ยอมรับความรู้เชิงลึกนี่สักอย่างเดียวก็พอนะ ขอให้ลึกจริง แล้วเดี๋ยวมันแตกฉานไปในเรื่องอื่นเอง ยอมรับการเปลี่ยนแปลงโอ้นี้ digital native ไม่ค่อยมีปัญหา มีปัญหาใน digital immigrant เก้ามีความสมดุลระหว่าง ไอ คิว และ อี คิว ไม่ใช่ว่าเก่ง แต่ด่าคนอื่นโง่หมดทุกคนสิบทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ อันนี้เป็นเรื่อง basic นะครับ และก็ให้แยกแยะด้วยว่าทั้งสิบข้อจงเอาไปใช้แยกแยะกลุ่มคนทั้งสองกลุ่ม อย่าเอามาตรฐานเดียวกันมาชี้ digital immigrant เพราะ digital native มีแบบนี้คุณต้องมีเท่าเขา มันเป็นไปไม่ได้ ประเด็นสำคัญที่เปลี่ยนไปที่ผู้บริหารระดับสูงต้องพิจารณาในการปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลหนึ่งต้องตระหนักถึงการผสมผสานบุคลากรทั้งสองกลุ่ม อย่างกลมกลืน และอย่าคาดหวังว่าพวกเขาจะคิดเหมือนกัน เขาคิดไม่เหมือนกันแน่นอนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ ผมมี case study ฮะ ผมมีน้องคนหนึ่งฮะเป็น digital native อยู่หน้าห้อง มีอยู่วันเพื่อนที่วปอโทรมาหาผมพี่มาร์ท เนี่ย ลูกกำลังประกวด Miss Tourism ปี สองพันสิบห้า นี่เป็นเรื่องจริงนะผมกล้าพูด ช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยให้โหวตเขาเอาคะแนนโหวตอย่างเดียว บอกโอ้ยมันเกี่ยวอะไรกับนางงามเกี่ยวกับผมยังไง นางงามก็ส่วนนางงามสิ แต่ ช่วยได้ไหม ช่วยบอกโอเปอเรเตอร์ให้ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปถึงทุกคนพี่น้องชาวไทย เออนี่มันเรื่องซูเปอร์แมนเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยได้รับ เอส เอ็ม เอส ว่าขณะนี้มีเด็กไทยคนหนึ่งกำลังเข้าประกวด Miss Tourism ปี สองพันสิบห้า และช่วยเข้าไปคลิกโหวตโดยเข้าไปในลิงก์นี้ ผมตอบเลยครับไม่ work ครับเพราะส่งไปเขาไม่อ่านด้วย แล้วเขาก็ดูดูเฉยๆแล้วเขาก็วาง ไม่มีไม่ไม่มีความสำเร็จแน่นอนเพราะเรา ได้มีกิจกรรมอะไรเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้มาและไม่เป็นผลเลย งงครับ ทำไงล่ะแล้วจะทำยังไงขณะนี้ได้ยังคะแนนไม่กี่ร้อยคะแนนถ้าเราได้ถึง เจ็ดพัน คะแนนเท่านั้นเอง เราก็ชนะแล้วแต่คราวนี้ เปรูไปถึง หนึ่งพัน คะแนน ก็ต้วมเตี้ยมกันทุกคนแต่เราไม่กี่ร้อยคะแนนเองเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะช่วย โอ้ผมสาดเข้าไปในห้องไลน์ห้องแล้วโอ้ทุกคน โอเค โอเคคะแนนไม่ขึ้นเลยโอเค ไอ้พวก digital immigrant โกหกทั้งนั้นโอเค แต่ละคนก็ห้าสิบหกสิบเดินกันสงอมกันทั้งนั้นโอเค ไม่โอเคอย่างเดียวคะแนนไม่ขึ้น ผมดูละคะแนนไม่ขึ้น ผมก็เข้าไปศาสตร์เลยหลอกลวงกันทั้งนั้นไปกดเดี๋ยวนี้กดไม่เป็น ปะโถแล้วไม่บอกไปหาลูก ก็คะแนนก็ค่อยๆขึ้นมาตักแตกตักแตกถึงพันหนึ่งลุ้น เราช่วยเพื่อนเราไม่ได้เลยทั้งทั้งที่เราอยู่ใน องค์กรที่เป็นดิจิตอลแท้ๆผมเลยเรียกทีมผมสองสามคนมาเอ้ยเอ้ยมันมีการบ้านข้อนี้ ทำไงอ่ะ ไอ้น้องที่สงอสแงะ อ๋อครับ เดี๋ยวผมลองแป๊บหนึ่งนะฮะ มันหายไปแป๊บหนึ่งอะประมาณสักสองชั่วโมง เฮ้ยปืดปืดปืด เข้าไป Facebook ครับ แล้วไปซื้อ ad ฮะหนึ่งพันบาท หนึ่งพันพี่ครับผมขอเบิกเงินครับ เอาเอาวะ เพื่อนวะไม่เป็นไร ผมโอนเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเอาอีกพันไหมฮะปืดโอ้อีกสองพันคะแนนใกล้จะเฉียดแล้ว เชื่อไหมครับชนะ แปดพันกว่า แปดพันคะแนนไอ้ที่สองเจ็ดพัน แล้วก็ เป็น Miss Tourism ปีสองพันสิบห้าที่มาเล แปดพันบาทฮะ เป็นเรื่องจริงนะ นี่ผมภูมิใจมากเลย มันไม่ใช่ไอเดียผมเลยฮะ มันเป็นไอเดียของเด็กขี้เมาคนหนึ่งเท่านั้นเอง ก็ยังอยู่ในห้องผมเนี่ยเป็นคนทำ PowerPoint นี่แหละครับ ไม่รู้มันรู้เปล่าว่าผมด่ามันอยู่ นะผมนึกไปถึงน้องคนนี้ผมไม่ได้คาดหวังเขาเลย ผมดูแล้ว no hope มันก็เดินมันแบบเหมือนพวกเกาหลีอะ ถุงสูงเดิน ไม่รู้ว่ามันทำอะไรดี ก็เลยไปเจอว่าอ๋อ มันมี talent ว่ะ เออ หลังจากนั้นผมก็ไปไปเรียนมีเดียเลยไปไปทำหนังทำนู่นทำนี่ตัดต่อภาพ เดี๋ยวนี้มันก็ทำอะไรให้ผมหลายอย่าง จนผมจับเขาได้ว่าอ๋อเขาชอบเรื่องพวกนี้ เรื่องใหม่ๆ เรื่องทำสื่อเรื่อง แล้วเขาจะมีไอเดียอะไรของเขาพี่ไม่ไปทำงี้แล้วครับบอกเอ้ยไปทำ มันก็ได้ผลทุกที หลังจากนั้นเราก็เลยมาคิดว่า ใช่แล้วล่ะ ไอ้ที่เราไปอ่านหนังสือที่บอกว่า คุณลุง เปลี่ยนวิธีคิดได้แล้ว อย่ามัวจมปักอยู่ จงหันไปคุยกับเด็กตัวเล็กๆบ้าง บางทีเขาจะมีไอเดีย ที่เรานึกไม่ถึง ประเด็น คือความคิด ผู้บริหารส่วนใหญ่ไม่เชื่อการเปลี่ยนแปลง แต่นั่นไม่เป็นไรครับเมื่อสิบปีที่แล้ว แต่ในวันนี้ครับ ผมไม่ได้ขู่ ซึ่งผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับท่านเลยนะเนี่ย ผมทำโทรคมนาคม เมื่อวันจันทร์ เอส ซี บี เชิญผมไปพูดเรื่อง disruption ใน ในธุรกิจการเงินการธนาคาร มันมาจริงๆครับ มันมาแล้วฮะตอนนี้ทุกคนสั่นสะเทือนหมด ว่าบล็อกเชนจะมาทำลายตัวกลาง ผมก็สรุปสั้นๆ ก็คือกลับไปวิเคราะห์ดูว่าองค์กรของเรา positioning คืออะไร ห้า ปีข้างหน้าเราคาดว่ามี บริษัทหรือหรือนะครับไม่ใช่บริษัทอย่างเดียว อุตสาหกรรมที่ใกล้เคียงที่จะมา disrupt เราไหม ต่อไปก็คือเมื่อเราวิเคราะห์ได้คาดการณ์ได้ ซึ่งหาไม่ยากครับ มันคาดการณ์มันมีบทวิเคราะห์หมด เขียนไว้หมด พี ดับเบิลยู ซี เค พี เอ็ม จี เออสัญญางอะไรเขียนเยอะแยะ แล้วเราจะ against กับปัญหาเอ่อ face กับปัญหาได้ยังไง เราก็ต้องการคน ที่ มี attitude และเข้าใจในบริบทการเปลี่ยนแปลงนั้น โดยที่ตัวเราเองอาจจะใช้ประสบการณ์ในอดีตมาแทบจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ในการแก้ปัญหาใน ห้า ปีต่อไป เราอาจจะต้องใช้ทีม ซึ่ง ยกตัวอย่างโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเรื่อง Data Analytics แต่ใช้ทีม Data Analytics จนรู้ว่าตัวเองมี positioning อยู่ตรงไหน และ attack ปัญหาถูกจุด โดยไม่ต้องเหนื่อยฟรี แล้วก็ประสบความสำเร็จ ครับซึ่งเป็นบริษัทเล็กๆ แล้วมีทีมจากซิลิคอนแวลลีย์แล้วก็ มีทีมเล็กๆ เท่านั้นเอง ดังนั้นเองก็จะมีพวกนี้ challenge อยู่เป็นกลุ่มเล็กๆ แต่เป็นบริษัทที่ทรงประสิทธิภาพในการใช้โซเชียลมีเดียในการ grab mass market ได้อย่างรวดเร็ว และทำให้ องค์กรเดิมๆ landslide ไปอย่างรวดเร็ว ผมก็อยากจะบอกว่าอีกสองปีจะเป็นปีที่ challenge อย่างยิ่ง ครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณ ทางสมาคมและผู้บริหารทุกท่าน นะครับ ซึ่งผมอาจจะพูดแทงใจบ้าง นะครับ หรือ เป็นประโยชน์บ้าง entertain บ้าง แต่โดยสรุปแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านลึกๆทราบดี ครับ และก็คงจะพร้อมที่จะ เปลี่ยนแปลงองค์กรของเราเพื่อให้สู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างยั่งยืนต่อไป ผมต้องขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านพันเอก เศรษฐพงค์ มะลิสุวรรณเป็นอย่างสูงค่ะ